พ่อ ชน ตาย
หรือ
ครับผม การ
ครับจนะ
นะ ไซโยก อี มานะ รอ อยู่ ด้าน ล่าง เมื่อ ครู่ตั้งใจ ทำบุญ สร้างกุศล นะ
พรุ่ง
นี้มา ทำทานพระ ไหม
มาครับ
ให้ ตัว สะอาด ก่อน จึง รับ บุญ ที่ สดใส ทั้ง วัน นะ มา ตั้งใจ รับ ศีล พระ นะ ส่วนพ่อ
เอง
เองน่า
สงสาร
อี
อากงพาแรลลี่ อ๋ออากงแจกเองเลย
ชื่อ อะไร พ่อ ชน ตาย
หรือครับผม
ที่เก่า ท่าเสา การ
ครับจนะ
นะ ไซโยก อี มานะ รอ อยู่ ด้าน ล่าง เมื่อ ครู่ อี ตาย นาน จริง แต่ยังอยู่นะ มาวันนี้ ตั้งใจ ทำบุญ สร้างกุศล นะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
มา ทำทานพระไหม
มาครับ
ดี ทำทานพระ เอาศีลให้ตัวสะอาดก่อน จึงรับบุญที่สดใสทั้งวันนะ มาตั้งใจรับศีลพระนะ ส่วนพ่อ
เอง
เองน่า
สงสาร
สงสารอีค้างอยู่ที่นั่นนานโขนัก วันนี้มีโอกาสดีแท้แล้วนะ ตั้งใจอุทิศกุศลให้อี ข้าจะเก็บใส่ย่ามไปด้วยนะ ขอเจริญพร
คนเดียวเลย